ขนอนช่วยด้วย
แบมเกิดอะไรขึ้นนะแบม
หนุนมุกอะมุกผลักแบมตกน้ำอะหนุน
ฉันเปล่านะ
มุกยืนเซ่อทำไมก็ลงไปช่วยแบมสิ ไป
ขนอน ว่ายน้ำไม่เป็น
คุณเป็นอะไรไหม คุณไม่เป็นอะไรใช่ไหม
นี่คุณทำอะไรของคุณอะ ทำไมถึงไม่เชื่อใจฉันเลยอะ เมื่อกี้แบมจับมือฉันผลักแบมตกลงไปเองนะฉันไม่ได้ทำเลย
นี่มุก มันจะมีคนบ้าที่ไหนอะ จับมือคนอื่นแล้วเอาตัวเองลงไปในน้ำเนี่ยนะแล้วอีกอย่างนึงแบมเขาว่ายน้ำไม่เป็นแล้วเขาจะทำไปเพื่ออะไร
ฉันควรมองออกตั้งแต่แรกแล้วนะ ว่าพวกเขาสองคนยังรักกันและยังเป็นครอบครัวเดียวกันอยู่
นี่มุกลูกเป็นไงบ้างอะ
ไข้ลดแล้วล่ะ ตอนนี้ฉันก็กล่อมนอนเรียบร้อยแล้ว ขอบใจแกมากเลยนะที่มาเยี่ยมอะ
ทำไมลูกฉันไม่สบายอีกแล้วเนี่ยแกดูแลลูกฉันยังไงปล่อยให้เป็นแบบนี้เนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะมุกเขาดูแลลูกเธอ24 ชั่วโมงแถมวันนี้ก็เป็นวันเกิดเขาอีกเขายังไม่ได้พักเลย ส่วนเธอเป็นแม่แท้ๆเอาแต่พูดไม่เห็นจะเป็นห่วงลูกจริงๆบ้างเลย
แต่ดูจากสภาพแกแล้วเนี่ยแกหรือเปล่าที่เป็นคนแพร่เชื้อโรคให้ลูกฉันเนี่ย
เดี๋ยวก่อนสิมิมี่เพิ่งนอนนะ
นี่อย่ามาแตะต้องตัวฉันเดี๋ยวเชื้อโรคก็แพร่ใส่ฉันอีกคนหรอก
นี่ลูกป่วยแล้วเหรอเธอดูแลลูกฉันยังไงนะมุก ดูแลเด็กคนนี้ก็ทำไม่ได้เหรอจะไปไหนก็ไปไป
นี่มุกฉันรู้นะว่าช่วงเนี้ยแกเหนื่อยแต่แกก็ต้องดูแลตัวเองบ้าง วันนี้วันเกิดแก ฉันซื้อของขวัญมาให้
ขอบใจนะ
ตั้งแต่แกแต่งงานไปเนี่ยแกก็เปลี่ยนไปเยอะเลยนะ มุกคนก่อนอะหายไปไหนแล้ว
แกอย่าพูดถึงมันอีกเลย ตอนนี้ฉันเปลี่ยนไปแล้วอ่ะ ฉันอยากเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ดี แล้วก็อยากเป็นภรรยาที่ดีด้วย
แต่ฉันว่าแกก็ไม่ควรแต่งงานกับคนที่เคยมีลูกมีเมียแล้วนะ
ก็อย่างว่าแก ถ้าตอนนั้นฉันไม่ได้ขนุนช่วย ฉันก็อาจจะโดนไฟเผาตายไปแล้วก็ได้อะ
แต่ว่า
ฉันมานะ
ก็ถ้าไม่เชื่อเนี่ย เปิดกล้องวงจรปิดดูไหมล่ะ
ไม่ต้องไปเปิดดูหรอกแค่พูดขอโทษมาคำเดียวเนี่ยมันก็จบแล้ว
ก็ขอโทษสิ จะยืนเจ้อทำไมล่ะฮะ
คุณขนุน หยุดเลยนะครับ
ทำไมฉันต้องขอโทษด้วยล่ะ ในเมื่อฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ
ผมจะบอกอะไรให้นะ ผมมีหลักฐาน ผมถ่ายไว้แล้วเรียบร้อย
มุก ผมขอโทษนะมุก
ทุกครั้งที่ฉันทะเลาะกับภรรยาเก่าคุณอะคุณไม่เคยเข้าข้างฉันเลย คอยแต่ปกป้องเขาตลอด ไม่นึกถึงจิตใจฉันบ้างเลยอะถ้าเป็นแบบนี้แล้วก็ เราสองคนก็หย่ากันเถอะ
มุกใจเย็นๆก่อนได้ไหมอ่ะมันก็แค่เรื่องเข้าใจผิดเองอะมุกนะ
นี่คุณอติ ทำไมต้องปกป้องนางมุกตลอดด้วย หรือว่าพวกคุณสองคน มีอะไรปิดบังกันหรือเปล่า
ที่แท้ คุณก็แอบมีผู้ชายคนอื่นงั้นเหรอ
อย่ามาใส่ร้ายฉันกับเพื่อนแบบนี้นะ ต่อจากนี้ไปเนี่ย ฉันกับคุณเราเลิกกันเถอะ
หลังจากที่ฉันได้หย่ากับสามีไป ฉันก็ตัดสินใจแล้วว่าฉันจะกลับมาทำงานที่ฉันรัก
ผมดีใจมากเลยนะครับ ที่คุณยอมมาเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้ สามีเก่าของคุณคงไม่รู้ใช่ไหม ว่าที่บ้านของคุณรวยมาก และคุณก็เป็นผู้กำกับที่โด่งดังมาก่อน
เขาไม่เคยสนใจฉันหรอกค่ะ
ที่รักกอดฉันหน่อยสิคะ
ได้เลยครับ
อ้าวมุก นี่ฉันมาคุยเรื่องถ่ายหนังกับคุณอตินะเนี่ย ไม่คิดว่าจะเจอแกที่นี่ มาทำอะไรที่นี่หรอ
อ๋อ จริงๆแล้ว
คุณอติคะ
อ๋อ ที่แท้เนี่ย เรื่องที่หย่ากับขนุนเพราะว่าเรื่องนี้ใช่ไหม แอบกิ๊กกับคุณอติ <laughs> แต่ฉันก็เข้าใจเลยนะ ชีวิตอย่างแกเนี่ยก็คงต้องอยากมีชีวิตที่มันดีขึ้น อยากมีแฟนเป็นดารา <laughs> แต่แกนี่ก็อ่อยไปทั่วจริงๆแล้วเนาะ
มุก คุณอย่าทำเกินไปนะ คุณยังไม่ได้หย่ากับผมทางกฎหมายนะมุก
ฉันขี้เกียจอธิบายให้คุณฟังแล้วล่ะค่ะ ฉันว่าเนี่ย คุณไปเตือนตัวเองดีกว่าไหมคะ ยังไม่ได้หย่ากับฉัน แต่ว่าไปกอดกับชู้ซะแล้วอะพวกคุณสองคนอยากดังไหมคะ หรือว่าจะให้ฉันบอกทั่วกองไปเลยว่า พวกคุณสองคนเนี่ย เป็นชู้กัน
คอยดูเหอะ ฉันจะทำให้แกเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย ไปกันเถอะค่ะ
โอ้โห ผู้กำกับแคนดี้เนี่ยกลับมาแล้วเหรอจ๊ะ ฉันเนี่ยดีใจมากเลยนะ ที่แกมาเป็นผู้กำกับเรื่องเนี้ย นักลงทุนเนี่ยเชื่อมั่นในตัวแกมากเลยนะรู้ไหม
จริงเหรอ แต่ว่าฉันไม่ได้ทำงานนี้มา2 ปีแล้วนะ ไม่รู้ว่าจะทำได้เปล่า
ฉันเชื่อว่าแกทำได้อยู่แล้ว
ใช่ครับ ผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกัน อีกอย่างนักลงทุนเขาก็อยากได้ผู้กำกับผู้หญิงมาทำงานนี้อะครับ คุณมุกช่วยดูบทก่อนได้ไหมครับ
เป็นเรื่องราวของนางเอกที่มีความรักที่แย่ แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็ทำทุกวิถีทาง เพื่อที่จะทำให้ตัวเองดีขึ้น เหมือนชีวิตจริงฉันเลยค่ะ ลองดูก็ไม่เสียหายเนาะ
งั้นเดี๋ยวผมจะไปเตรียมเอกสารนะครับ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด เรามาเซ็นสัญญากันวันนี้ได้เลย
ได้ค่ะ
งานนี่แหละ ฉันจะรวยแล้ว นี่ยังไม่เสร็จอีกเหรอวะเนี่ย ไฟไหม้ครับไฟไหม้ไฟไหม้ครับ
ถ่ายอะไรอ่ะ
หยุดถ่ายเลยนี้เลยนะเว้ย
หยุดถ่ายเดี๋ยวนี้เลย ฉันจ้างแกมาถ่ายหนังมุกมาถ่ายฉันทำไม
ผมนึกว่าห้องนี้คุณมุกกับคุณอติอยู่เลยครับ
ลบทิ้งอยู่นี้เลยนะเว้ย
ไม่ต้องลบค่ะ ฉันว่าคนที่จะไม่เหลืออะไรเนี่ย น่าจะเป็นเธอมากกว่านะ
เอ๊ะใครจ้างแกมา
คุณพูดอะไรผมไม่รู้เรื่อง
ฉันดูกล้องวงจรปิดหมดแล้วนะ ฉันรู้ว่าแกสะกดรอยตามคุณมุก ถ้าแกไม่บอก ฉันจะเอาแกส่งตำรวจ
คุณแบมครับ คุณแบมจ้างผมมา
ที่รัก หลังจากนี้อะมาหาฉันทุกวันได้ไหมคะ
ได้เลยครับ ผมจะมาหาคุณทุกวันเลยนะ
รอบนี้เนี่ย ฉันไม่เอาผิดคุณก็ได้ แต่คุณต้องช่วยฉันนะ ฝากด้วยนะคะ
ครับ
แกทำกับฉันแบบนี้ได้ไง แกแปรพักเหรอ
ขอโทษนะครับ พอดีเขาให้ผมเยอะกว่า
มันให้เยอะเท่าไหร่ฉันจะให้แกสองเท่าเลย
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนสิวะเฮ้ย
เฮ้ย กลับมาเดี๋ยวนี้เลย
คุณมุก คุณมุกดูข่าวนี้สิครับ
คนอย่างมันเนี่ย ไม่ควรได้รับการอภัยหรอกค่ะ พรุ่งนี้ฉันจะไปหย่า
ถ้าคุณมุกมีอะไรให้ผมช่วยเนี่ย คุณมุกบอกผมได้เลยนะครับ
ขอบคุณมากเลยนะคะ
ตอนที่ปาปารัสซี่พูดถึงเรื่องไฟไหม้เมื่อ2 ปีก่อน ผมนึกถึงคุณเลย
นึกถึงฉันทำไมเหรอคะ
ก็ตอนนั้นน่ะ ผมอุ้มคุณไว้ข้างทาง แล้วผมก็ไปตามหารถพยาบาลครับ แล้วพอผมกลับมา ผมก็ไม่เจอคุณแล้ว
คุณอติเป็นคนช่วยฉันงั้นเหรอคะ
ใช่ครับ ผมเอง
ฉันขอโทษนะคะ คือ พอฉันตื่นขึ้นมาฉันก็เห็นเป็นขนุนแล้วอะฉันก็เลยคิดว่า ขนุนเป็นคนช่วยฉันไว้ ฉันขอโทษนะคะ ที่ฉันไม่รู้ว่าเป็นคุณ
ไม่เป็นไรครับ เรื่องมันก็ผ่านมาตั้งนานแล้วอะแต่ตอนนี้คุณไม่เป็นอะไรก็ดีแล้วครับ งั้นผมขอตัวก่อนนะครับ
เดี๋ยวก่อนค่ะ คือ